สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนะครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศของอู่ศักดิ์สุพรรณนะครับ บรรยากาศ ด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็กำลังจะวางครับ ลูกดาวครับ ดูเครื่องสต็อกครับรอขึ้นครับ ตูดของเป็นของช่างช้างดีเซลครับช้างครับ จะมีโฟล์คลิฟต์ครับวางแบบง่ายๆครับ อันนี้ข้าวโพดด้วยวะ อ๋อเพราะว่าทรงมันแปลกๆ นี่ครับ เปลี่ยนได้ครับ อันนี้ของไทยนะครับนี่ ปากบิดข้าวโพดครับนี่ หลายแสนเหมือนกันนะครับนี่ ชุดปากบิดข้าวโพดครับ นี่ เขาก็จะเปลี่ยนตรงนี้ครับ จุดเปลี่ยนของเขาครับนี่ บางคันก็เปลี่ยนที่ครึ่งคอนะครับ อันนี้เปลี่ยนตรงปากเลยครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็น มอเตอร์นะครับ ถ้ามาจากนอกก็จะสภาพนี้ครับ เหมือนว่ามาจากโม่หรือเปล่าครับ มันยังไม่ได้ตอนนะครับเนี่ย มันต้องตอนตูด ถ้าตอนตูดออกตูดมันก็จะสั้นครับ อันนี้สภาพนี้น่าจะยังไม่ได้ตอน นี่น่าจะถอดจากโม่มาครับ นี่สภาพปั๊ม อันนี้น่าจะพวกอีบาร่านะครับนี่ปั๊มอีบาร่าครับ เคยใช้อยู่ครับ รถวิ่งครับอีบาร่า เครื่องรอขึ้นนะครับ นี่ อันนี้เฟอร์นิเจอร์ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า มันไป ทาง ข้าวโพดด้วย ข้าวโพดน่าจะซี่รอบด้วยครับ นี่เพลาก็จะเผื่อบิดนะครับ มาฝั่งนี้ก็เป็นของข้าวโพดครับ ก็จะลอยไว้ครับ นี่คันนี้กำลังขึ้นครับ กำลังเก็บงานนะครับ ไม่รู้ว่ารถใครเป็นรถใครนะครับ อ๋อบันไดก็สั่งมาจากข้างนอกนะทำแบบง่ายๆจะได้เสร็จเร็วครับ ถ้าไม่หมดทุกอย่างช้านะครับ เพราะว่าเราต้องรีบส่งรถครับ ช่างไฟ ก็แผนกขึ้นเฟรมนะครับ ช่วงล่าง พี่แกชอบเลี้ยงวัวครับวัวเยอะครับที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดเป็นชุดไปครับ ตอนผมมาปีนั้นยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับอู่ นี่ตอนนี้สวยครับ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับว่า จำนวนพื้นที่นามันเท่าเดิมครับ แต่รถมันเพิ่มขึ้นปีหนึ่งหลายร้อยคันเลยนะครับ มันก็ยังไงมันก็ต้องแย่งราคากันอยู่แล้วครับ แย่งพื้นที่การเกี่ยวครับ แต่ก่อนนี่ตำบลละคันยังยากเลยครับ เป็นโอท็อปยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้นะต้องถามว่าหมู่บ้านละกี่คันมากกว่าครับ อย่างนี้ก็ชมรายละเอียดเอาเองนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ เราก็ถ่ายให้เป็นทางเลือก FC นะครับ คุณชอบยังไงคุณก็เอาอู่นั้นครับ อันนี้ก็ห่อนะครับ จะเก็บสีครับ ต้องพ่นเป็นจุดเป็นจุดนะครับ กาดกันไว้ครับ อันนี้เป็นงานเลเซอร์นะครับ ตะแกรงหม้อน้ำครับ ตัวนี้ก็ถังไฮดรอลิกอยู่บนนะครับ ถังไฮดรอลิกอยู่หลังครับ เขาจะปล่อยไฮดรอลิกลงมาหาปั๊มครับ ก็แบบนี้นะครับง่ายครับ ดีครับ ดูชุดปั๊มครับ ชุดนี้ก็เป็นลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ มันไม่ได้โหนคอปั๊มนะครับ มันจะมีชุด ลูกปืนประคองอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็พาขับนะครับ อันนี้ชุดแพรปล่อยมอเตอร์ครับ โอ้เยอะลายตาไปหมดนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเป็นโซ่คอนะครับ โซ่ขับ ถ้าเป็นสายพานเขาว่ามันโหนนะครับ มันโหนครับ มันโหนเพลาคอนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศภายในอู่นะครับ โอ้ ใหญ่โตมากครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอู่ศักดิ์สุพรรณนะครับ ที่ให้เราได้ถ่ายทำให้ FC ได้ดูนะครับ ผิดถูกประการใดก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เก่งทุกอย่าง อันไหนไม่ดีไม่ถูกคุณเพิ่มเติมเข้ามาครับ ไม่ต้องมาว่า รู้ดีจังรู้ไม่รู้ บางทีผมพูดไปมันอาจจะไม่ถูกหมดทุกอย่างหรอกครับ ก็คนที่เขารู้จริงก็เพิ่มเติมเข้ามาครับ ถ้าผมรู้หมดทุกอย่างผมไม่มานี่หรอกครับ ผมจะไปซื้อหวยครับ ผมจะนอนอยู่บ้านผมไม่ทำอะไรเลยครับเนาะ ไม่ถูกไม่ต้องหรือว่าพูดไม่ถูกหูใครก็ขออภัยมาด้วยนะครับ เพราะว่า เนาะผมก็พร้อมจะเรียนรู้ต่อไปเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ